หลังจากที่เราขายระเบิดไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผมแล้วก็มาตามหาเบ็ดใหม่กันต่อใช่แล้วครับเกมมันเพิ่งอัปเดตไปเมื่อเช้านี้เฮ้ยดูดิโอ้โหตอนที่ไม่ใช้นะครับมันก็จะเจอแบบนี้แหละฮะพายุ2ลูกคิดดูดินะครับผมใช่แล้วครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาตามหาเบ็ดใหม่ในน้ำวนกันครับผมแต่ที่สำคัญมันไม่ได้ง่ายๆอะดิ <laughs> มันยากนะครับท่านผู้ชม เราต้องมีออโรราครับใช่แล้วครับเราต้องมี buff ออโรรา500,000เพื่อและที่สำคัญคือตอนกลางคืนด้วยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปหา <gasps> กลางคืนแล้วเหรอโอ้ฝนตกด้วยกลางคืนไวเกิน อ้าวตูเพิ่งรู้ว่ามีคนกดโทเทมปะโถขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเดินทางตามหาทุ่นกับรุ่นเจอีกแล้วเฮ้ยทุ่นนะไม่ใช่ดุน <laughs> เรียกผิดชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียว ใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากคนละ1ไลค์1 sub กันด้วยนะครับผมถ้าใครไม่กดแล้วเนี่ยระวังจะ โดนพี่เกนะครับน้องๆ <laughs> เราก็ขับเรือท่ามกลางสายฝนอันหนาวเหน็บจนมาเจอดุนเฮ้ยไม่ใช่ทุ่นนะครับผมแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องดำลงไปเหมือนเดิมเรืออย่าหมุนดิพี่วังเวงเอาแหละลุย เมื่อเข้ามาในเกาะได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อเครื่องร่อนกันก่อนนะครับใช่เลยฮะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องร่อนนะ นี่เลยครับเครื่องร่อนลมวิธีการใช้งานก็คือต้องกระโดดขึ้นที่สูงถึงจะกดใช้ได้นะครับถ้าไม่ร่อนเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ได้โปรดขึ้นที่สูงเพื่อปรับเครื่องร่อน ไปละ นะฮะ โดดโดดแล้วก็ร่อนโดดแล้วก็ร่อนต้องซ้อมก่อนไม่งั้นมีเด้มแน่ๆแล้วก็เดินตรงไปตามเส้นทางที่ตัวเมื่อกี้มันชี้นะครับผมใช่มันจะชี้มาทางนี้แล้วก็ว่ายตามนิ้วมาเลยนะครับ เมื่อเราว่ายตามนิ้วมาแล้วเนี่ยเราก็จะจมน้ำนะครับ <laughs> เอายาง เมื่อเราขึ้นฝั่งมาได้แล้วเราก็เลาะเส้นทางขวามือนี่ไปเลยนะครับมันก็จะมีทางขึ้นแบบนี้ด้านบนแล้วก็มีบันไดขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่ใช่บันไดฟักนี่มันไม้พาดไว้เฉยๆนะฮะและจุดนี้เราก็ต้องใช้เครื่องร่อนลมร่อนไปแบบนี้ นี่ไงเป๊ะเป๊ะปะล่ะเมื่อร่อนลมเสร็จแล้วเราก็ต้องร่อนรอบที่สอง เฮ้ยเกือบวืด เฮ้ยขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วเราก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ใช่แล้วครับถ้าไม่มีเจ๊นำทางนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริง <laughs> อะไรมันจะ ซ่อนลับซ่อนเร้นขนาดนี้ครับพี่โอ้โห เราก็ต้องเข้าไปในนี้แบบเรื่อยๆเลย เข้าไปแบบนี้เลย อึบ อึบเราก็เดินเลาะตามซอกหินเข้าไปเรื่อยๆ และเรื่อยๆจริงๆครับนี่ แล้วก็ต้องมาหยุดอยู่ตรงนี้กับทางซอกหลืบเล็กๆตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้เข้าอย่างยาก เข้ายากเกินต้องกดชิปล็อกด้วยนะไม่ใช่ ถ้ากดชิปล็อกให้มันเป็นรูปแบบ แบบลูกศรขึ้นแบบเนี้ยนะฮะลูกศรหน้าจอและให้เราตะแคงเข้าไปนะครับถ้าใช้เมาส์แบบนี้มันไม่ได้แน่นอนเอ้ยเข้าก็ลำบากปะโถเอ้ยและนี่คือหน้าตาโทเทมที่จะทำให้เราได้เบ็ดออรูล่าอันใหม่ครับ 500,000ไอ้เหี้ยเอาจริงแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มีคนมาเปย์นะฮะแน่นอนนะครับคนในเซิร์ฟจะกดให้นะฮะใช่แล้วครับคนในเซิร์ฟจะกดโทเทมอันนี้ให้และขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องหาออกเดินทางตามหาน้ำวนครับ ใช่แล้วครับน้ำวนมันก็ปกติแล้วแม่งเกิดโคตรบ่อยนะครับแต่ว่าตอนที่เราหาจริงๆมันไม่เกิดครับทุกคนมันหายากมากทำให้ผมนั้นแทบจะหัวร้อนผมขับอยู่ตรงเนี้ยประมาณเป็นชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม <laughs> หรือว่ารอแจ้งเตือนบนเซิร์ฟก็ได้ว่ามีน้ำวนแปลกๆเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อเราขับเจอน้ำวนแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการใช้โทเทมครับใช่แล้วครับ ใช้โทเทมที่ทำการเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นออโรราปิง นี่แหละ500,000ที่ลอยลมไปแล้ว จริงๆเนี่ยมันจะบวก lucky ด้วยนะครับดูดิเห็นไหม lucky lucky ออโรราแล้วก็โดนน้ำวนดูดลงไปจ้วบลงข้างล่างนะครับเมื่อเราดูดน้ำวนลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าเบ็ดออโรราจะเกิดไหม จริงๆแล้วนะครับผมคนที่หมุนน่ะออโรราจะได้เบ็ดนี้ 100% แต่ว่าเพื่อนก็มีโอกาสได้เหมือนกันเอ้ย 90,000 ครับและนี่คือเบ็ดออโรราที่โคตรโหด โหดกว่าเบ็ด mythic เพราะว่าเมื่อตกปลาใดๆแล้วจะ drop ออโรราถึง 15% เย็ดเค โอ้โหเสร็จแล้วใช่เนี่ยครับวิธีขั้นตอนการทำเบ็ดออโรรา เฮ้ยไวเกิน เกินไปเปล่าเดี๋ยวเราลองไปตกกันดีกว่าครับตึงเชี่ยลองของปุ๊บได้ออโรราปั๊บเลยครับทุกคน หวานเจี๊ยบแล้วก็พยายามกระชากกระลากถูเอ้ยกระเบนออโรราว่ะ เชี่ยมันจะตัวเท่าไหร่กันวะเนี่ยดูดิออโรราเบิ่มๆ2ตัวเลยครับทุกคนครับเชี่ยมันก็ออกง่ายอยู่นะ เอ้ยก็มี buff ออโรราอยู่บนหัวนะมันก็ต้องออกง่ายอยู่เป็นธรรมดา <laughs> เจให้หวานเจี๊ยบและจังหวะนี้เราจะเอากระเบนตัวนี้ไปขายครับทุกคน เรามาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ลุงถ้าราคาไม่ดีผมจะเอาหำฟาดเลยนะเฮ้ยหางปะโถขายไปเลยครับออโรรา 17,000ครับทุกคน 17,000โอเคราคามันก็ดีกว่าจริงแหละยอมรับเลยดีกว่า mythic แน่นอนอยู่แล้วและปลากระดี่ตัวนี้ล่ะปลาน้อยๆที่ออโรรา อุ้ย 1,300 ก็ดีแหละ เราจะลองเอาเบ็ดออโรราไปตก24ชั่วโมงกันนะครับว่าคลิปหน้าน่ะเราจะได้ตังค์เท่าไหร่คุ้มทุนหรือเปล่าไปดู แต่เสีย 90,000 เองนะเอ้ยจริงๆไม่ใช่ 90,000 500,000 นะเว้ย 590,000 ถ้ากดคนเดียวโคตรแพงสนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปกับบริการสุดตึงของบิวปกรณ์เฮ้ยตัวละครใหม่โคตรเยอะก็ลองจับตาจับตูดดูกันได้ครับ และยังไม่พอกับแบบอนิเมะแวนการ์ดก็มีตัวละครไอดีไก่อีกมากมายให้จับจองครับโอ้ยโคตรเยอะบริการเติม Robux ก็มีนะครับผมของจริงแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UG